หอยเยอะมากนะครับ เยอะสุดๆเลยครับ อันนี้จะเอาไปนึ่งนะครับ นี่นะครับได้ประมาณนี้นะครับ สุดเลย จะกินหมดไหมเนี่ย แม่ก็ ถ่ายออก ได้เยอะนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาก่อนดอกพูดดอกเว้นมา
ทุกวันนี้จะเดินล้อไปเรื่อยๆครับ ทุกทุกวันนี้ก็เขาก็จะปลูกข้าวอยู่นะครับ หลังจากน้ำท่วมนะครับ โอ้โห เมื่อเมื่อวันสี่วันก่อนนี่น้ำท่วมเต็มเลยครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ปลูกข้าวอยู่ครับ วิวธรรมชาติสวยๆนะครับ อยู่ตีนเขานะครับ เยี่ยมไปเลยครับ โอเค ไปทางนี้นะครับ เดินตามกันไปนะครับ อันนี้หาแบบนี้มีความสุขนะครับ ตามธรรมชาติครับ เย็นสบายนะครับ อากาศนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ ที่ไหนๆไม่สุข เท่ากับบ้านของเรานะครับ หมู่บ้านนี้สมบูรณ์นะครับ เขียวเย็นสดชื่นนะครับ อันนี้คลองน้ำเล็กๆครับ ปลาก็มีนะแถวนี้
ลาโอเว ไม่ช่วยเรา
ปูกุ้งก็มีนะครับ
กุ้งก็มีปูก็มี
เดี๋ยวจะลงในคลองละ เลย <laughs> มีมะม่วงด้วยนะครับ
แล้วเพื่อนพอที่
<laughs> นี่ครับ จะไหลตามคลองนะครับ อันนี้เขาเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลานะครับ คนในหมู่บ้านนะครับ เลี้ยงครับ ไปขายนะครับ ไปขายที่นึงนี่เป็นตันนะครับ ปลานิลครับส่วนมากปลานิลครับ ถ้าพูดถึงวิวนี่สุดยอดเลยนะครับ หอยเยอะมากนะครับ เยอะสุดๆเลยครับ อันนี้จะเอาไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่านึ่ง วิธีการยังไงนะครับ แต่ละคนก็ทานไม่เหมือนกันนะครับ คนนั้นว่ายน้ำแล้วครับ <laughs> ว่ายน้ำแล้ว น้องสาวนะครับ หากุ้งหอยปูปลา ตามธรรมชาติครับ อันนี้ เก็บไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยครับ TikTok สาว TikTok ลีลานะครับภรรยา
ว่าตั้งแต่ตะแพร่ปอเอาไว้ที่บอบอมได้
เยี่ยมไปเลยครับ นี่เก็บเก็บ เก็บไวมากเลยครับ <laughs>
เลิศหนองบัว อ๋อย่ามุกเลย ปูใหญ่ๆตัวนึง
อันนี้นะครับ อันนี้ปูแถวนี้ปูตัวใหญ่นะครับ
ปูนานะคะ
ปูนาครับ ธรรมชาติครับ
ช่วยจิช่วยจิ
สุดๆเลยครับ ถ้าจะมาเที่ยวต้องมาเที่ยวประมาณหน้าหน้าหนาวอะครับ วิวสวยนะครับ แถวนี้ หอยเยอะครับ เอาไปทำเป็นเมนูน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับ น่าจะเข้ากันนะครับ น้ำจิ้มหอย ถ้าเป็นซีฟู้ดนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ พูดแล้วน้ำลายจะไหล ถ้าพูดแล้วจะหาว่าโม้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ของจริงเลยครับ ธรรมชาตินะครับ เยี่ยมไปเลยครับ เครื่องไถนานะครับ ใครจะอยากจะมาลองดูก็ได้นะครับ ไถนานะครับ มีแต่หอย ได้แต่หอยนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ทีโพคาทีคาโพ
อืม ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
แมลง <laughs> วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะครับ ครับ พี่สาวหาแป๊บเดียวครับ ได้สองโลได้นะครับ ประมาณ ได้เยอะอยู่นะครับ เก็บง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ภรรยาหาได้อยู่ครับ ได้เยอะเดี๋ยวจะเทรวมนะครับ
อุ้ยเขาไปช่วย จูนไปเรื่องใจจริงจูนไปจ้ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
เทรวมครับ เยอะเลย ขวดน้ำด้วย อันนี้ได้หลายโลแล้วนะครับ
มาคุยกันดิ
ถ้ารวมนี่ห้าโลได้นะครับ กินกันหลายบ้านนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ได้หอยเยอะแล้วนะครับ ทุ่งนานี่สูงจริง ยาวมากครับ ปลาปลา เจอปลาแล้ว อันนี้ไลฟ์สดนะครับ TikTok TikTok
ก็จะ
YouTube กับ TikTok เจอกันนะครับ
ทำไมจะเลย ปูปูสีม่วง เอาไปให้หมูนะ ฆ่าพยาธิ
ใสนะครับ
อีหมอเนี่ยจีเดียว
น้ำใสมาก
ดูพลาเป็นเนี่ย
เนี่ยเราจีเดียว
ปลาหนีอยู่
อากาศร้อนมากเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วมแต่วันนี้อากาศร้อน น้ำท่วมนี่
เยอะนะครับ แค่นี้น่าจะพอนะครับ กินไม่หมดนะครับ ถ้าหาเยอะเกิน
ไลฟ์แล้วนะคะ ตรีมัวไม่เที่ย จะปิดละ
ได้ปลาไหมครับ
โอ้เดินเล็บแล้ว
เอาขึ้นมาได้ปลาตัวใหญ่นะครับ
ก็หมาคลอดรักหลายแกคลอดนี่แหละ เออเอามือปวดโอ้ย
อีโอ้พอดอลเนี่ยเลย
ปลาอะไร
ปลา
เนี่ย เนี่ยที่กี่เลย
พระเจ้าโมดอลเสียเลยเนี่ยบ้า
ปลาเล็กปลาใหญ่
อีอีบ้านเนี่ยเบบลู
บอปลุเนี่ยบอปลุเนี่ยดอปลุ
นี่ เฮ้ยมาตกะ
นี่จุจักจุยเอ๋นี่แหละ
อืมปลาปลา
เอ้คนละเรื่องกันเบบ
พลัวเองโง่เป็นตาโดนเมนนอละเด้
เมยตากปอโดเมยตาปุเพล โดเมยตาสดลอากตล ยาเมยตากปอ โดเมยตาปุเพล โดเมยตาสดลอากตล เดดาโอตริยาบาชา ตปริยโนตเม เมกสาลโอโดนาโดเม เน ยกสเนสลนา เลมาสยาโกนียกเอยปากสาเทตกา มันนี่ชาเลย
อันนี้จะกลับกันแล้วนะครับ
ใจดี
เดินทางกลับบ้าน ได้เยอะนะครับ
ได้เยอะแล้วนะครับ เราจะกลับกันแล้วเจอกันคลิปเดียวหน้านะครับ ไม่เป็น
กลับกันแล้ว เป็นแถวนะครับ
จริงแม่ดูสีหนังมาลาตอนละ
เหนื่อยกันแล้วนะครับเหนื่อยเหนื่อย นี่นะครับได้ประมาณนี้นะครับ เยอะนะครับประมาณสิบ สิบ สิบกว่าโลครับ โอ้โหหนัก สิบสองโลได้อยู่ครับ <laughs> เยอะสุดๆเลย จะกินหมดไหมเนี่ย แช่ ถ่ายออก ได้เยอะนะครับ เหล่า อันนี้หอยที่ได้มานะครับ เอาเปลือกออกหมดแล้วนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็นึ่งครับ อันนี้อุ่นให้มันร้อนนะครับ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแซ่บๆนะครับ โลครึ่งสองโลครับประมาณนั้น นี่ครับ เริ่มที่จะทำน้ำจิ้มครับซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มหอยนะครับ
อะไรไม่หรอ
ไร้น้ำมันเลยมันเอาไร้น้ำ
มะนาวไร้เม็ดนะครับ <laughs> ไม่มีเม็ดเลย
ไร้น้ำเลย
ไม่มีเมียนี่ไป
แม่ค้าโกหกเหรอ แม่ค้าบอกว่ามะนาวไร้เม็ดอ่ะ
ใช่ไหม
ก็มันไม่บ้า
ซีฟู้ดซีฟู้ด
หอย หอยเชอรี่
แซ่บๆนะครับ ซีฟู้ด
นาจี้นาจี้
<laughs> นึกว่าอะไรแบบนี้
นาจี้ซีฟู้
เออ
เขาไปจู้
ขาโลเนี่ยขาเลยเลยนะมัวขวดเอา ดมมือเห็นเนี่ย
ลุยละลุยละ ไงลุยละเนี่ยสีลุ่มเอสี่ตัว
คนเอาคนเอา
สี่ตัวเออ
ฮะ สี่ตัวเนาะ
สี่ตัวกี่กี่ที่ว่าสี่ตัวเนาะ
สีลูก เยี่ยม
สุดยอดอ่ะเผ็ดจีๆเนาะ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เผ็ดเผ็ดอ่ะ เผ็ดดีเนาะ
แกว่าวันนี้ว่าว่าเพเพ
เออเดี๋ยวเผ็ดเผ็ด เผ็ดจริงๆแซ่บก็แซ่บเนาะ
โอเคเลยอ่ะ
เนาะวิตอนน่ะ เออได้เลย
อันนี้มือกล้อง น้ำไหลจะไหลแล้วนะครับ
อืม กล้องไม่ได้กิน อ่า
โอ้
วิตี
สุดๆเลยครับ
เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อย
เบียร์กึ๊บหนึ่ง
สุดๆไปเลย
อืม อืมอืม <laughs> เมาแล้ว <laughs> เมาหอยแล้ว
อร่อยมากๆเลย
นี่ครับ
เลย
ว้าววิ
นี่ครับ
วุตี
จัดไปนะครับ
วิมาวิ
นี่
เชทูไม่ได้
เยี่ยมเลยครับ
มึงตาแห่คลุวิ
อืมไปเยอะ
เจ๊เจ๊
เซ่เซ่ <laughs> เซ่หลายเดินเนี่ย
อร่อยอร่อยเนาะ อร่อยอร่อยเด่น
อะไรอะไรแต่ตัวบ้านนอกเลยป่ะ
อืม อร่อยอร่อย
ป่าวิญญา วิมาวิ
วุตี
อืม
สุดยอดมากๆเลย
วิเดี๋ยวป้าคนเลี้ยงมาบ้าง
เซบิลีเดอร์ป้าบอก
วิมาวิ
เยี่ยมเลยครับ
วุตีเนาะ
วิตีวิจะดูให้ดูดูว่าแต่ เออแต่บ้านอะไร
<laughs> เซฟหลายเดินเดี๋ยวมาดิ เดี๋ยวดิ
ฮะ
เซฟหลายเด้อ
เออเซบลาเด้อ
เสีย เสียบลาเดอร์
ลำแต่แต่นี่กะเนาะ
ฮะ เออแต่บ้านละ
แต่มูลัวที่เราเดี๋ยวนะ